สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสมบูรณ์ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวสมบูรณ์ก็มา ส่งเครื่องเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ตลาดดงเห็นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิลงเครื่องพี่น้องตอนนี้อยู่ตลาดดงเห็นพี่น้องตอนนี้บ่าวสมบูรณ์อยู่ ในรถนี่แหละพี่น้องเปิดคลิปในรถเนาะกำลังสิเลี้ยวเข้าตลาด ดงเห็นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆครึมๆเนาะพี่น้องเนาะฝนตก ปล่อยๆขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ครึมอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ป๊าดโตเย็นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ มากันสองคนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้พี่น้อง ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็กำลังสิเลี้ยวเข้าตลาดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็มาอยู่ตลาดอัน ดงเห็นเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องตอนนี้บ่าวสมบูรณ์อยู่ตลาดดงเห็นเด้อพี่น้องเดินมาส่งเครื่องพี่น้องเอ้ยพี่ บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์อยู่ตลาดดงเห็นพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ มาส่งเครื่อง พี่น้อง บ่าวสมบูรณ์ก็มาส่งเครื่องพี่แหละพี่น้องมาส่งขนมเนาะ ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์ก็กำลังเดินทางออกแต่ตลาด ดงเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยพี่ บรรยากาศเนาะ ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์กำลังเดินทางออกไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะพี่ กำลังเดินทางออกพี่น้อง ส่งเครื่องแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดงเห็นนี่ลงกระลายเติบอยู่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวสมบูรณ์กำลังจะเดินทางไปทาง พระลานเนาะบัวคำพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปส่งทางพุ่นต่อพี่น้อง โอเคเดี๋ยวบ่าวสมบูรณ์จะเก็บบรรยากาศแคมๆทางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ยมากันกะ สองคนพี่น้องเอ้ยพี่สบายดีด้วย
สวัสดีสวัสดี
สบายดีพี่น้องเอ้ย มาสองคนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ สวยๆเนาะประมาณ 8-9 โมงพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ กำลังเดินทางไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศแคมๆทางเด้อพี่น้องเด้อพี่ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอยู่พี่น้องเอ้ยขึ้นไปทางบัวคำเนาะพี่น้องเนาะยังเหลืออยู่ประมาณ 200-300พี่น้องจะลงต่ออีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลงนี่ประมาณ 700-800แล้วเนาะลงเห็นนี่เลย 700-800แล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่พี่น้อง
หอดลงกิโลแล้ว
ฮอดดงกิโลเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้
ใกล้จะฮอด
บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
ใกล้จะฮอดวัดมหาโชคแล้ว
วัดมหาโชคก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสมมุติสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่แถวพังโฮ
อยู่แถวพังโฮนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวสมบูรณ์ก็บ่เคยมาจากเทื่อได้พี่น้องเอ้ย บ่าวสมบูรณ์ก็อยากมาอยู่ มีเวลาว่างๆสิพา ครอบครัวมาเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย วัดมหาโชคนี่ เพราะว่ากำลังโด่งดังเนาะพี่น้องเนาะอยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ อยู่แถวๆดงเห็นพี่น้อง เป็นบรรยากาศเนาะแคมทางนี่พี่น้องเอ้ยพี่ สุดยอดเลย <laughs> บรรยากาศเนาะ เย็นครับพี่น้องเอ้ยครึมๆในจังหน่อย เห็นแดดอยู่หน่อยหนึ่งแต่จังหน่อยก็ครึมมาอีกพี่น้องเอ้ยฝนจะตกเนาะ นี่ ตอนนี้บาสมบูรณ์กำลังเดินทางอยู่พี่น้องเอ้ยผมแคมทางเนาะ กำลังเดินทางอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะ มันนี่มีโอกาสดีๆพี่น้องเอ้ยมันนี่เนาะมาส่งเครื่องกับอ้ายเพิ่นเนาะพี่นี่ สองคนพี่น้องก็เลยมีโอกาสอัดคลิปพี่น้องเอ้ยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยได้อัดคลิปลงไปพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศ ม่วนๆเนาะแบบว่าสบายๆนะพี่น้องบ่ได้กดดันหยังนะแบบ ธรรมชาติภาษาคนแบบ ทำมาหากินเฮาเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เครื่องก็ลงแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ วัดมหาโชคนี่อยู่ไกลบ่
ยังเหลือประมาณหลักหนึ่ง
หลักหนึ่ง วัดมหาโชคก็ได้
เอออันนี้เลยโค้งตัวนะ โค้งสอง
คงซองและฮอดเนาะ
ฮอดพังโฮ ทางแม่พังโฮ
ฮอด ทางแวะบางโฮนี่ก็สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นวัดมหาโชค แวะบางโฮนี่ก็สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เราสิขึ้นฮอดพระลานบ่ฮอดเนาะหมดกอดเครื่อง
บ่ฮอดซ้ำ เดี๋ยวรอบต่อไป
รอบต่อไปสิเอาขึ้นหลายๆพี่น้องเอ้ยประมาณจาก 2,000 เนาะ 2,000 ปลายๆจึงพอพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดอัน บุญเดือน10เนาะพี่น้องใกล้แล้วเด้พี่น้องเอ้ยนี่นะเพราะว่าผ่านพ้นไปประมาณบุญเดือน9นี่
มาบุญ
แล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิต่อใส่บุญเดือน10พี่น้อง
เหตุการณ์บ่บุญ
บุญเดือน10บุญเอิ้นบุญหยังวะ ใช้วัดมหาโศกเป็นจังได
นี่นะเลยโค้ง
เลยโค้งตัวนี้บ่ โอ้ นี่ กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังเดินทางไป สองคนก็ไม่ไปเนาะ นี่ บรรยากาศโอ้ มีโอกาสวันนี้พี่น้องถ่ายลงคลิปเลยพี่น้องเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นอ้ายเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เป็นอ้ายใหญ่แล้วแหละอ้ายผู้กกพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันเนาะแคมทางนี่ ปั๊มน้ำมันเหลืองนี่ปั๊มน้ำมันยังอันนี้
เอสโซ
เอสโซ่บ่ อ๋อตัวนี้ว่าวัดคือเห็นเดียว
นั่นแหละนั่นแหละวัดมหาโศก
คือเลียวเห็นอยู่หันวัดมหาโศก
เออนั่นแหละ วัดมหาโศก
อ๋อพังโฮนี่เนาะ
นี่ทางแวพังโฮน
วัดมหาโศกได้
พังโฮนั่นน้ำเที่ยง
พี่ ใช้ทางเข้าไป
เดินข้างหน้าคน
พุ่น โอ้ นี่เนาะ
ข้างหน้าเห็นบ่ล่ะบนป้าย
นี่ นี่เนาะ
นี่บนธงนี่
บ่ทันบ่
นี่บนธง
นี่เนาะนี่แม่นแล้วนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างใหม่บ่นี่
นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ อันนี้วัดมหาโชค
พี่
นะ
พี่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางเข้าไปพี่น้องเอ้ยโอ้ วัดมหาโชค
เอาเข้าไปแล้วหาบัตรบ่จักตะกี้
นี่พี่น้อง วัดมหาโชคอยู่นี่อยู่พังโฮนี่พี่น้องเอ้ย พังโฮนี่ได้อยู่วัดมหาโชคเนาะ อันนี้ก็ฮอดอัน ดอนปลาไหลบ่มีหยังนี่
นาไหล
นาไหลพี่น้องทางเขานาไหลพี่น้อง นั่นเอง
แถวบ้านอันนั้น บ้านโป่ง
โอ
บ้านโป่งดงขวาง
แม่นๆ ตบพี่น้องเลยเดี๋ยวบ่าวสมบูรณ์จะได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ อยากขอบใจทาง FC หลายๆนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาติดตามก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็อยากขอบใจ FC ทั้งเมื่อหลายๆนะพี่น้องถ้าบ่มี FC ก็บ่มีบ่าวสมบูรณ์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอยากขอบใจ FC หลายๆพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามนะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมบูรณ์ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีให้บ๊ายบาย
สบายดีสบายดี